สวัสดีครับ วันนี้วิวกับ Anime Star Simulator เหมือนเดิมนะครับ คือจากคลิปที่แล้วที่ผมแจกโค้ดไป คือถ้าใครอยากไปดูโค้ดจากคลิปที่แล้วนะครับ กดปุ่มตัวไอขวาบนได้เลย ขึ้นมาแล้ว เราดูหน้าของผมนะ 3 2 1 หน้ามันทำไมหน้ามันเป็นหน้ายิ้มอ่ะ แล้วใคร ผมมาผิดทางนะครับ มาผิดที่ไหนแล้วคือใคร ถ้าใครรำคาญเอฟเฟกต์ก็ รำคาญไปเถอะ เอฟเฟกต์มันรำคาญอ่ะ ผมรำคาญเอฟเฟกต์ อะไรซื้อตัวได้เหรอ ไม่ซื้อ โอเคนะครับ เข้าเรื่องเลยเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม โอเคนะครับ มาถึงแล้ว มา อ๋อ ลืมไปกดไม่ได้ ครั้งแรกจอกเลยครับ โอ้ โอ้ ครั้งแรกมาดู ครั้งแรกมาแล้วรู้สึกว่ามัน อุ้ย กำลังจะพูดว่า ถ้าครั้งแรก คือครั้งแรกมาแล้วรู้สึกเหมือนดวงจะไม่ดีไปตลอดเลย ไอตัวเนี่ยแหละ ระดับรุ่นพี่โอ้ย มาทำไมเนี่ย ตัวที่ผมใช้ โอ้ย ไม่อยากให้มันออกมาเลย ไม่อยากให้มันออกมา คือถ้าผมพูดว่าอยากให้มันออกมา มันก็จะออกมา มันต้องมีโอกาสได้นี่กับนี่นี่สิ แค่ได้มหากาพย์ผมก็พอใจแล้ว ไม่ต้องเอาอะไรมาก คลิปนี้ขอแค่ให้ได้มหากาพย์ก็พอ หรือไม่ก็เพชรหมดนะ ไม่ใช่เพชรหรอกทองหมด เงินเงินเงิน อะไรเนี่ย เงินหมด จะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะครับ มาดูเงินจะหมด หรือจะได้มหากาพย์ก่อน มาดูกัน โอ้ย ทีในออสตานะแบบ ผมขอบ่นหน่อย ทีนอสตาสุ่มได้ง่ายกว่านี้อีก ไอตัว mega rare 2% หรือ 1% นะ ผมจำไม่ได้ 2% หรือ 1% นะ เมื่อกี้ หายไปแป๊บตึงนะครับ หายไปแป๊บตึงทีกดสุ่มกาชาไม่ได้เลย ขอเกมเข้าใหม่ก่อน มาแล้วครับ สุ่มได้ละ รุ่นพี่ คลิปนี้จะจบต่อเมื่อผมได้ระดับมหากาพย์หรือ ผมจะได้ เงินผมจะหมด ง่ายๆ มันไม่ล็อกนะเกมนี้ ประตูมันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาเพื่อให้ดูลุ้นๆนะครับ แต่จริงๆมันก็จะวาร์ปมาเลย อุ้ยตกใจ โอ้ยมหากาพย์จะ 3.10% แล้วอะไรเนี่ยเบาบาง หยุด โอ้ย โอ้โห คิดว่าตอนนี้ตังจะหมด หรือจะได้มหากาพย์ คิดไว้ก่อนนะ อย่ากอไปดูนะ คือเนี่ยเบาบางมี 10% มันได้2ครั้งติด แต่ 3% ที่มันต่ำกว่า มันก็ไม่ได้ต่ำกว่านิดนึงนะ มัน โอกาสมันต่ำกว่าเยอะอะ แต่ในเมื่อที่ผมได้ 10% แล้วก็ต้องได้ 3.10% บ้างสิ แล้วถามว่าผมไม่อยากได้ ไอ้ระดับ2ระดับนี่เหรอ อยากได้แต่คือตัวโอกาส 0.50 0.05 อันนี้ยังพอเป็นไปได้อยู่ 3.10 <laughs> ทำไมอ่ะ ที่เล่นออสตานะ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ได้ตัว 5% หนักมาก จะฟาร์มเพชรเอา6ดาว แต่คือผมขอบ่น แต่ผมไม่มีทางเล่นให้ดู ถ้าอยากเล่นให้ดูเดี๋ยวจะเล่น โอเค แต่ขอบอกไว้เลยตอนปัจจุบันนี้ก็ได้มาแล้ว6ดาว ไม่บอกแล้วกันว่าตัวอะไร ถ้าผมอยากทำออสตาเดี๋ยวค่อยบอกว่าคือตัวอะไร รุ่นพี่กี่เปอร์เซ็นต์อะ ตัวอะไรนะ ไอตัวแบบเนี้ย มันชื่ออะไรนะ ลืม 38% ไอตัวนี้อะไรเนี่ย หยุด หยุดได้แล้ว เอาอะไรมากันนักกันหนาเนี่ย โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หยุด หยุดได้แล้วขอระดับ ผมขอเป็นระดับ มหากาพย์เธอ มหากาพย์ตัวเดียวก็ได้ พอแล้วกับระดับอื่นๆของมหากาพย์ โอ้ยทำไมมหากาพย์มันได้ยากเนี่ย มันต้องมีทางได้ เพราะตอนนั้นผมเคยเจอครั้งหนึ่งนะครับ ใน EP ที่แล้วอะ คือมันก็ตอนนั้นมันเหมือนเตือนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือน ตอนไหนนะผมจำไม่ได้ว่าใช่ตอนอัดอยู่หรือเปล่าหรือตอนกดข้ามคลิป แต่ผมจำได้แค่ว่า มันมีคนได้ไอ้ระดับ ตัวเนี้ย หรือตำนานเลยอะไม่แน่ใจแต่รู้แค่ระดับข่าวลือไม่ก็ตำนาน คือแสดงว่ามันต้องมีทางได้ แต่แค่มันจะเป็นสักครั้งเฉยๆ มันจะเป็นสักครั้งในชีวิตมั้ง ใช่สักครั้งในชีวิตก็เถอะขอสักครั้งในชีวิตเถอะพูดผิดเรียงคำผิด โอ้ยหยุด ขอมหากาพย์ อะไรเนี่ยสาจารหยุดกับระดับนี้ได้แล้ว ได้โปรดหยุดเถอะ หยุด ขอมหากาพย์มหากาพย์ได้ไหม ระดับมหากาพย์โอ้ยเบาบางคือนานๆที่มันจะได้ก็จริงแต่คือ มันคาใจแล้วอะ คือได้ 10% มาแต่ 3% ไม่ได้โดยที่มันสมควรเป็นระดับต่อไปแต่มันไม่ให้แล้วดูเงินสิ9999รอบต่อไปอาจจะนำโชคนะครับเพราะเงิน9999อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอขยี้ตาแป๊บ กลับเป็นตัวหลัก แล้วก็เป็นหมู่บ้านเงานารูโตะ เฮ้ย มาได้ไง คาคาชิมาได้ไง อ่ะ ถือว่า9999ดีนะครับ เงิน9999เป็นเลขมงคล คือแต่ไหนๆเขาก็ให้มาแล้ว คือผมก็จะสุ่มๆไปให้เขานะครับ ถือว่าเป็นการให้ ครั้งนี้ดีใจแล้วไม่ต้องการอะไรแล้ว เป็นการสุ่มเล่นๆนะครับ เพราะคลิปนี้มันไม่จบแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ผมเลยจะสุ่มเล่นๆดีกว่า ว้าว โอเคนะคะ ผมก็ไม่แบบ ไม่ตื่นเต้นและไม่ลุ้นแล้ว เพราะแบบตอนนี้ก็แบบ ก็ถือว่าได้ไปแล้วนะคะมหากาพย์กับตัง9999จำไว้นะถ้าตังใครมี999เอ้ย9999ให้รีบสุ่มเลยในแบบนี้ว้าวโอ้ ว้าวอะไรเนี่ย อะไร ฝันไปหรือเปล่า ต้องไม่ได้คาคาชิ2ตัวเลยอะ งงเหมือนกันเอาไม่สุ่มให้แล้วเหรอ อ๋อมาสุ่มต่อ ผมก็ไม่ลุ้นอะไรอีกแล้วผมบอกแล้วไม่ลุ้น ไม่ลุ้นก็คือไม่ลุ้น ไม่ต้องการอะไรแล้วตอนนี้ ถือว่าเป็นการสุ่มเล่นๆนะครับ แต่มันเป็นการสุ่มเล่นๆที่โชคดีมากๆไม่ใช่มากหรอกถ้ามากมันต้องได้นี่ ระดับข่าวลือขึ้นไปเอ๊ะระดับข่าวลือต่ำลงไป ข่าวลือกับตำนานเนี้ยถึงจะแบบโชคดีมากๆ แต่ผมอยากรู้ว่าคนที่ได้ตำนานจะกรี๊ดขนาดไหน คงจะกรี๊ดลั่นบ้าน คนที่ได้ตำนาน ถ้าเป็นผมกรี๊ดได้แต่ไม่กล้า ไม่เอาหรอก กลัวโดนบ้า โอเคไม่สนอะไรแล้วสุ่มเล่นๆนะครับ เพราะยังไง ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วได้ก็คือได้ ไม่ได้คือไม่ได้นะครับตอนเนี้ย สุ่มเล่นๆ แต่คือมัน การันตีด้วยถ้าสมมุติสุ่ม600ครั้งก็จะการันตี โอ้ยพูดติดขัด พูดติดอ่างสิ เนี่ยสุ่ม600ครั้งจะการันตีตำนานของผม72ครั้ง แล้วมันต้องอีกโหอีกเยอะ เท่านี้คือ72ครั้ง73เป็นไปได้ เออมันก็เป็นไปแล้วนั่นแหละ ประตูนี้คือประตู ขอคิดฉายาก่อนเอาฉายาเลยดีประตูที่สุ่มตรงเนี้ย ประตูผมคิดฉายาแล้ว ประตูที่สุ่มประตูนี้จะเป็น ประตูที่จะปล่อยเกลือออกมาจะคือมันเป็นตัวอีกฝั่งหนึ่งคือมันอยู่ใต้ทะเลนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเอาเกลือออกมาจากตรงนี้แหละ คือผมไม่ได้อยากได้เลยนะผมก็แค่ตั้งฉายาให้มันเฉยๆว่าเป็นประตูใต้ทะเล แล้วต่อไปนี้ผมจะเรียกประตูนี้ว่าประตูใต้ทะเลนะครับ หรือตู้แล้วคือในตู้กาชาปองนี้ผมจะเรียกว่ากาชาปองใต้น้ำดีมะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคนดูงง คนดูงงมาแบบ งงแล้วก็ คิดว่าไอ้นี่มันพูดอะไรเนี่ย เสร็จแล้วก็กด dislike ให้ เสียดาย แต่ก็ไม่เห็น dislike แล้วเพราะผมปิดไว้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า คือคลิปนี้ยังไงผมก็ต้องปิดแน่นอน คือคลิปทุกคลิปผมปิดอยู่แล้ว แต่คลิป นี้ผม จะต้องจำตัวเองเลยว่ายังไงก็ต้องปิดแน่นอนแบบทำอย่างเคร่งครัดเลยเพราะ ถ้าสมมุติอยู่ดีๆผมได้ข่าวลือหรือตำนานมันนี่ท่าทาง dislike มาเพียบนะครับ ขอบอกไว้ก่อน ส่งต่อไป กลัวมันเด้งไปเกมอื่น คืออะไรอะ จุดเริ่มต้นหมู่บ้านเงา โอเค เนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือน้ำทะเล แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตู้สุ่มที่มันจะ ดูดเกลือจากน้ำทะเล ออกมา มันไม่ใช่น้ำทะเลหรอก มันเป็นน้ำที่เชื่อมจากทะเล เข้าใจนะ ขอดูก่อนอะไรเนี่ย ลูกอมงั้นเหรอ เท่าไหร่อ่ะ ไม่ซื้อหรอก โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย เยี่ยมนะครับ ลูกอมก็พอบุกเยอะอยู่นะ เอาเข้าตู้สุ่มไม่ได้ โอเคมาแล้ว มาสุ่มต่อเข้าเรื่อง ถ้าสมมุติผมได้ระดับ ข่าวลือ หรือไม่ก็ตำนาน ผมจะกรี๊ดโชว์ จริงๆ ผมจะกรี๊ดโชว์ แต่ก่อนที่จะได้ผมจะเขียนคำเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่ากรุณาลดเสียง ถ้าคำนั้นมาเมื่อไหร่เตรียมลดเสียงนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบ ไม่พูดละกัน เดี๋ยวก็รู้ แต่ผมคิดว่าไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้คือการสุ่มเล่นๆ มาดูซิจะได้อะไร ผมก็พูดไปตั้งนานแล้วนี่จะพูดซ้อนได้ จะพูดซ้ำทำไม จะพูดซ้ำทำไม เพื่อจะพูดซ้ำเพื่อ ว้าวเบาบาง นานๆมาทีนะเนี่ย อุ้ย ขอโทษนะครับที่ทำให้ใครตกใจ แต่ที่ผมไม่บอกให้ลดเสียงเพราะไม่ได้เพราะขี้เกียจ แต่ก็เพราะว่า อะไรรู้ไหมครับ ผมกำลังคิดอยู่ ลืมคำพูดอีกแล้ว ลืมง่าย แต่พอจำการบ้านนี่นะ จำขึ้นใจเลย ไม่ใช่จำขึ้นใจหรอก สมมติว่าครูให้ท่องอะไรแบบเนี้ย ผมจำเลยแบบ สมมติท่องเพลงเพลงนึงอะไรแบบเนี้ย ผมจำเองเลย จำได้เอง คนแรกไม่ได้โม้ อันนี้ความจริงนะครับ แต่พอทีนี้จำคำพูดไม่ได้ ผมก็ลืมไปแล้วว่าจะพูดว่าอะไรเนี่ย น่าจะพูด ผมลืมคำพูด งั้น ไม่ต้องไปสนใจมันละกัน ผมอาจจะดูเออๆนะครับ แต่ไม่ได้เออ อุ๊ย ได้รุ่นพี่ คือเห็นสีม่วงๆมาผมตกใจแล้วนะ แล้วถ้าเห็นสีแดงกับสีส้มโผล่มานี่ จะขนาดไหนเนี่ย แต่สีเนื้อนี่ก็ไม่เอานะ ผมไม่ร้อนนะครับ ไม่หัวร้อนหรอก เพราะก็ถือว่าแบบสบายๆนะครับ แต่คือเกมนี้เดี๋ยวผมอาจ จะมาเล่นแบบเป็นการสุ่มนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เล่นฟาร์มแล้วหลังจากคลิปนี้ อาจจะมีคลิปฟาร์มบ้าง เฉพาะพิเศษ ไม่ใช่เฉพาะแบบ เรื่องพิเศษเลยเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นแบบ อุ้ยตกใจมหากาพย์ คืออย่างเช่น สมมุติว่าแบบมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาคิดคำพูดต้องนาน คืออย่างเช่นมีอีเวนต์ใหม่มานะครับ เกมคงจะบอกให้พอบ้างเนี่ย กดสุ่มไม่ค่อยติดแล้ว คือพอมีอีเวนต์ใหม่มาผมอาจจะสอน ย้ำว่าอาจ จะไม่ได้สอน โอเค หนึ่งทุ่มแปด นาที ว้าว โอเค ไม่เป็นไร เบาบางเลย เมื่อกี้ผมเห็นรูปตัวนี้มันหายไป ผมสุ่มที่ผมคิดว่าโชคดีแน่ เบาบาง ถ้ามันมีเลขสวยๆมาอีกเลขเงินสวยๆมาอีกผมก็คิดว่าจะได้มหากาพย์ไม่ก็ต่ำกว่านั้นนะครับ โอกาสต่ำกว่านั้นไม่ใช่ ระดับมันต่ำกว่านั้น ไม่ใช่พลังมันต่ำกว่านั้น โอเค จริงๆถ้าผมสุ่ม10ติดต่อกันนี่คงจะได้ตัวดีๆไปหนักแล้ว ไปเยอะด้วย เอ๊ะ โอ้ย ตัวดีๆไปเยอะ นี่ทำไมเป็นคนไทยแต่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเลย งงกับตัวเอง มากดคลิก สาธารณะ คือแบบมันจะเล่นในเฉดสีส้มทุกทีนะคะ พอผ่านสีส้มไปแล้ว มันก็จะเป็น สีที่ตามที่เราจะสุ่มได้นะครับ อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะ มันจะเป็นสีตามที่เราสุ่มได้นะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นระดับ สาธารณ คือ ผมสงสัยนะครับ เกมนี้แปลผิดเหรอ สมมุติว่าแบบสีส้มมันมารอบสุดท้ายแบบเนี้ย ตามที่ผมเคยสุ่มได้ทุกครั้งนะครับ สีส้มมา เด่นมาเสร็จแล้วก็กลายเป็นเบาบาง แบบนี้นะครับ ขอโทษ ขอโทษนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คือถามว่าทำไมผมไม่หยุดคลิปนี้ ส่งมาตั้งเยอะ แล้วผมไม่อยากฟาร์มใหม่แล้ว มันฟาร์มยาก มันต้องใช้การ AFK อ่ะ เข้าใจนะ มันต้อง AFK นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเหลือตังค์ไว้สัก 50,000 แล้วกันนะครับ เก็บไว้เป็นค่าขนม เฮ้ย ไม่ ผมเก็บไว้เฉยๆนะครับ เราจะเก็บไว้ตุนการสุ่มครั้งหน้า เหลือ 50,000 พอ เพราะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพิ่มอีก โอเค แต่ก็จะถึง 50,000 ก็นานนะครับ หรือ 60,000 ดีผมขอเก็บเอาถึง 60,000 แล้วกัน ดีไหม 60,000 นะ ผมขอ 60,000 ถ้าเก็บตุนไว้อะ ไม่ได้ระดับอื่นไม่เป็นไร มหากาพย์ก็ดีแล้ว ไม่ต้องเอามากครับ ผมสุ่มเล่นๆ แต่ตอนครั้งแรกนี้คือผมสุ่มจริงจัง แต่ครั้งอันนี้คือผมสุ่มเล่นๆ ไม่ได้ต้องการมหากาพย์แล้ว เพราะถือว่ามีแล้ว แต่มันก็ไม่มาจริงๆนะ ไม่เป็นไรนะครับ 60,000 แล้วแต่คือผมจะไม่หยุด ให้มาเป็น 60,000 เป๊ะๆไหม ถ้า 60,000 เป๊ะๆผมจะสุ่มต่อ จำไว้ 60,000 เป๊ะๆผมจะสุ่มต่อ รอบสุดท้าย เบาบาง จบ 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 จบคลิปนี้ รายการตัวที่ได้นะครับ คาคาชิได้มา เฮ้ย ผิดตัว นี่นะครับ คาคาชิ งั้นผมขอจบคลิปไว้แค่เท่านี้แล้วกันนะครับ ได้คาคาชิมาแล้ว บ๊ายบาย